มาอยู่เมืองทะเลเนาะพี่น้อง เฮาต้องกินผัดกะเพราทะเล อยู่เมืองทะเล มาพี่น้อง ยั่วๆ บ่ เยิ้มๆ เลยพี่น้องเอ้ย อยู่บ้านสาวหล้าก็มีอยู่เด้อพี่น้อง เงินเดือนคนเฒ่า <laughs> เงินเดือนคนชรา
เอง
<laughs> มาพี่น้อง เอื้อยสาวหล้าโทรให้ลงไปเอาองุ่นเนาะพี่น้อง ของแซ่บพี่น้องเอ้ย อยู่บ้านสาวหล้านี่แพงอยู่แล้ว
มันบ่หนาวก็บ่อาบ
บ่มีปัญญากินดอกพี่น้องเอ้ย มาแบบนี้นะ เอื้อยซื้อให้กินทุกอย่าง ขอให้เพิ่นเฮงๆ รวยๆ เนาะ ขอให้เงินไหลนองทองไหลเข้า หวานพี่น้อง พี่น้อง มื้อนี้เฮาบ่ได้ไปไสเด้อพี่น้อง เฮากินข้าวอยู่ห้องเนาะ วันนี้เราได้อะไรกินกัน
กะเพรา
ผัดกะเพราเด้อพี่น้อง ผัดกะเพรากึ้ง กึ้ง
หมึกกุ้ง
หมึกกุ้งพี่น้อง โอ้ย
ไข่ดาวจ้า
เว้าผิดเว้าถืกพี่น้องเอ้ย นี่ของพ่อใหญ่เสิร์ช
หมกกึ้ง
หมกกึ้ง กึ้งหมกเด้อ เว้าง่ายๆ คือผัดกะเพราทะเลเนาะพี่น้อง ฝีมือน้องสาวสาวหล้า ฝีมือสาวตุ๊ก Channel
แซ่บเหมือนกัน
อันนี้ก็คือหัวกุ้งเด้อพี่น้อง
โอ้ ผักสลัด
เอามาทอด
ผักสลัดเนาะ
ใส่น้ำปลาเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บ
พ่อใหญ่เสิร์ช เรากินผัดกะเพรากับผัก <laughs> มีแต่กินกับนอนเนาะพ่อใหญ่ สุดเลย มาพี่น้อง มากินนำกัน อันนี้คือผัดกะเพราทะเลนะจ๊ะ ของโปรด มื้อนี้เฮาบ่ได้ไปไสเนาะ อันนี้กับข้าวที่เหลือตั้งแต่อันน่ะ ตั้งแต่เฮากินรอบก่อนนะพี่น้อง ปลาหมึก ปลาหมึก แล้วก็กุ้ง แล้วก็ผักเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็คือน้ำจิ้มซีฟู้ด พ่อใหญ่เสิร์ช มักแล้วมักอีก มาอยู่เมืองทะเลเนาะพี่น้อง เฮาต้องกินผัดกะเพราทะเล อยู่เมืองทะเล มาพี่น้อง ยั่วๆ บ่ เยิ้มๆ เลยพี่น้องเอ้ย หมึกกับหมึกไข่เนาะ แซ่บพี่น้องเอ้ย
แซ่บๆ พี่น้อง หมึกไข่ ไข่หน้าดาว นี่ คนหน่อย นี่พี่น้อง
เยิ้มๆ พี่น้องเอ้ย
ครับ
สุดยอด อันนี้แขวปลาหมึก เป็นไดพ่อใหญ่เสิร์ช แซ่บพ่อใหญ่เสิร์ช ข้าต้มหอบตอบขาเด้อพี่น้องเอ้ย ซดน้ำผัดกะเพรา พ่อใหญ่ เขาเจ้าเว้าว่า พวกเจ้าหามีบุญแม่นบ่
อืม
เขาเจ้าว่าพ่อใหญ่เสริฐกับแม่ใหญ่หอมมีบุญว่าซั่น มีลูกดีว่าซั่น ลูกพาเที่ยวซื้อเสื้อผงเสื้อผ้าให้เอาเงินให้ใช้แต่ละเดือน บ่พ่อใหญ่
อืม
ลูกเจ้าเอาเงินให้ใช้ทุกเดือนอยู่บ่
อืมทุกเดือน
ทุกเดือน ได้ทุกเดือนนี่พี่น้องเอ้ย
ให้ทุกคนบ่
ให้ทุกคนอยู่บ่
อืม
ให้ทุก
คนแล้ว
ลูกเจ้ามีจักคน
7 คน
7 คนให้ทุกคน อยู่บ้านสลาก็มีอยู่เด้อพี่น้องเงินเดือนคนเฒ่า <laughs> เงินเดือนคนชรา
ลูกให้เอง
<laughs> แต่บ่ได้ได้จากรัฐเด้อพี่น้องได้จากลูก <laughs> พ่อใหญ่เสิร์ชกับแม่ใหญ่หอมนี่ได้ทุกเดือนทุกเดือนพู้นแหละ ใช้คำว่าจนนั้นพู้นแหละเนาะ จนใน เสียชีวิตพู้นแหละ <laughs> เงินคนเฒ่าเงินเบี้ยคนชราของแม่ใหญ่หอมกับพ่อใหญ่เสิร์ช ได้ทุกเดือนเนาะ ได้มาเที่ยวนำ ลูกหาเงินให้ใช้ แซ่บบ่พ่อใหญ่ ผัดกะเพราแซ่บบ่ แซ่บพ่อใหญ่ว่ะ
แซ่บ
สมัครขับแค่ มันเมียจมหาว่างั้น
<laughs> มาพี่น้องสลาก็หมดตายคลิปสิบ่ทันเขาเจ้าได้ ยังบ่ได้กินกุ้งจักโตอยู่ นี่สลาเป็นมือหั่นให้เด้อพี่น้อง ส่วนสตุ๊กเป็นคนผัด สลาบ่อยากโชว์ฝีมือนะย้านติดใจ ก็เลยให้สตุ๊กเป็นคนผัด เบิ่งนี่ เน้นๆเลยพี่น้องเอ้ย
อันนี้ของกินจักมื้อแล้วนี่
ตั้งแต่
2 มื้อที่แล้วนี่พี่น้องใส่ตู้เย็นไว้
ตั้งแต่มื้อมามื้อแรก
นี่แหละ
เฮาบ่ถิ่มหยังทั้งนั้นนะเฮาใส่ของกินของให้มีมูลค่า
แม่น
มาพี่น้องเบิ่งสลากินบัดทีนี้ มาพี่น้อง กินข้าวนำกัน มื้อนี้บ่ได้พากันไปไสพี่น้องพากันอยู่ในชุดนอนทั้งเอื้อยทั้งน้องเนาะพี่น้องเนาะ บอกพ่อใหญ่เสิร์ชว่าบ่ได้ไปไสเด้อมื้อนี้ว่า เมื่อยย่างพี่น้องเอ้ย ย่างคนเดียวก็สิบ่ปานใดดอกอุ้มคนน้อยนำบ่ไหว นี่พี่น้องยั่วๆ แซ่บพี่น้องเอ้ย คนน้อยสองคนน่ะกินละเด้อพี่น้อง ทุกคนกินข้าวผัดเนาะพี่น้องเนาะ ผักกาดหอม มีกินลวกผักให้เถอะ ถ้ากินอาหารแซ่บๆกินลวกผักจ้ำแจ่วครับ อยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยวได้ยินแต่เสียงตู้ตึมๆอยู่เนาะ เป็นไงพ่อใหญ่เสิร์ช มีความสุขอยู่บ่ มีความสุขอยู่พี่น้อง ปีกายนี่ก็บอกว่าบ่มาแล้ว ปีนี้ก็บอกว่าบ่มาอีกแล้วเด้ <laughs> สิฮอดยามก็มาคือเก่า แซ่บบ่ หัวกุ้งหัวเหือ เฮ็ดกินเองเนาะพี่น้อง ซื้อเขาเจ้าบ่ไหว น้อยเดียวนี่ 50 บาท แล้วบ่แซ่บของเฮาเฮ็ดเองเนาะ เฮาเฮ็ดเองแซ่บ
นั่งกินเบิ่งกันให้นะ
พวกกุ้ง พวกปลาหมึกก็ซื้อมาตั้งแต่มื้อวานแล้วพี่น้อง พากันซื้อมา กุ้ง 2 โล ปลาหมึกโลหนึ่งเนาะ แล้วก็แบ่งกินเนาะพี่น้องเนาะ ซื้อหอยแครงโลหนึ่งบ่พ่อใหญ่ ซื้อหอยแครงโลหนึ่ง 180 เนาะ กุ้งกับปลาหมึกค่ะ 800 พี่น้อง หอยแครง 180 980 ก็ซื้อผักเบิดประมาณเท่าไหร่ ซื้อผัก ประมาณ 200 เนาะ มื้อวานเนี่ยเบิดประมาณ 1,600 บาทเนาะพี่น้อง มื้อวานไปซื้อของ เงินเอื้อยทุกบาททุกสตางค์พี่น้องเอ้ย พวกสาวหล้านี่ฮะ มันใช้เงินเอื้อยทั้งนั้นเลย นับตั้งแต่ค่ารถมาพุ้นเด้อพี่น้อง เห็นว่าพวกสาวหล้ามาเที่ยวมาอีหยังค่ะ บ่แม่นเงินพวกสาวหล้าเองเด้อพี่น้อง เป็นเงินของเอื้อย เอื้อยนาง รอบนี้ค่ะเงินเอื้อยนางเนาะพี่น้อง แต่ละรอบกะเอื้อยนางกับเอื้อยน้อยออกกันเนาะ รอบนี้ค่ะเงินเอื้อยนางพี่น้อง มาที่นี่อยู่พัทยาเนาะ ค่าครองชีพแพงแพง คืออย่างค่าห้องของเอื้อยสาวหล้าอยู่นี่ค่ะ สาวหล้าไปจ่ายมาล่าสุดเนาะพี่น้อง เอื้อยสาวหล้าให้ไปจ่ายให้มื้อเช้านี่ เดือนหนึ่งรวมทั้งค่าน้ำค่าไฟอ่ะ 4,130 บาทเนาะพี่น้องเนาะ ค่อนข้างสิแพงเด้ อันนี้คือถูกแล้วเด้นี่ คือผัดกะเพรากับผัก ก็คือเบิดไวแหละ
ฮะ
มันแซ่บหรือว่าแนวใด
กินแบบว่าบ่กิน มันเลยเบิดไป
ตั้งแล้วเขาก็
อ้วนแล้วแหละจิ
อิ่มละ
กินเบิดเลยจัง FC หลายคนก็ถามว่า สลาสิกลับมื้อใด สลาสิกลับไปบางบ่อก่อนเด้อพี่น้องสิไปหาน้องก่อนเนาะ คิดว่าประมาณวันศุกร์ก็สิกลับไปบางบ่อก่อนเนาะแล้วก็ประมาณอีก วันจันทร์อังคารอาจจะกลับลาวเนาะพี่น้องเนาะ FC หลายคนบอกว่า ให้ไปเที่ยวอยู่จังหวัดระยองในเด้อให้ไปเที่ยวอยู่หันอยู่นี่ในเด้อ ถ้าหากว่าสลามีโอกาสสลาอยากไปเด้พี่น้องแต่สลากะ คือสิบ่มีโอกาสเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเงินมันก็บ่ได้มีขนาดนั้นหั้นนะพี่น้อง ที่มาได้ก็ย้อนว่าเอื้อยพาให้มาเนาะ แต่ถ้าหากมีโอกาสอีหลีมีเงินอีหลีสลาก็อยากไปเที่ยวทุกจังหวัดของประเทศไทยเด้พี่น้องเพราะว่า บอกตามตรงนะ ทุกสถานที่ท่องเที่ยวของประเทศไทยนะน่าท่องเที่ยวเนาะพี่น้องบอกเลยว่า ดึงดูดนักท่องเที่ยวดีเนาะขนาดเราไปเที่ยวมุกดาหารเนาะเรายังติดใจเนาะ นับประสายังมาแบบแหล่งท่องเที่ยวแบบนี้บอกเลยแบบว่า แห่งแบบน่าเที่ยวหั้นนะพี่น้องเขาเจ้าแบบจัดระเบียบ แหล่งท่องเที่ยวของเขาเจ้าแบบได้ดีเนาะพี่น้องเนาะ แบบเขาเจ้าบริการก็ดีนำหั้นนะพี่น้อง เรื่องอาหารแพงเรื่องอันนี้แพงหากะ มันปฏิเสธบ่ได้เนาะเพราะมันอยู่ในเมืองท่องเที่ยวเนาะพี่น้องเนาะ นั่นแหละพี่น้องหลังจากออกจากพัทยาสลาก็สิไปบางบ่อคิดฮอดโรงงานเก่าสิไปอยู่แถวโรงงานเก่าก่อนเนาะไปอยู่สมุทรปราการก่อนจัก 2-3 มื้อแล้วจั่งสิกลับลาวเนาะพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้สลาก็จะขอจบคลิปส่ำนี้ก่อนเด้อขอให้พี่น้องทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สลาในเด้อสบายดีสวัสดีค่ะ สวัสดีเนี่ยพ่อใหญ่เสิร์ช
สวัสดี
บ๊ายบายพี่น้อง
ฝากได้ไหม
สบายดี
ฝากตามช่อง
ฮะ ค่ะสตุกะอยากให้พ่อแม่พี่น้องช่วยฝากติดตามช่องของบอดอนสาวตุ๊กเนี่ยเด้อพี่น้องคือช่วงนี้กะแบบว่าสาวตุ๊กลงคลิปกะบ่ค่อยขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ คลิปบ่ดังเลยพี่น้องเอ้ยจังใดกะสาวตุ๊กก็ฝากให้พ่อแม่พี่น้องช่วยติดตามให้สาวตุ๊กเนี่ยเด้อ
โอเคพี่น้องบ๊ายบาย ของโปรดคนหน่อยพี่น้องว้าวแซ่บบ่ลูก แซ่บไหมคะ อร่อยไหมคะ อร่อย ดีดิ มาเด้อมาเด้อ นี่ดีดิ ดิ เห็นบ่ บ่มีเม็ดเลย องุ่นไร้เม็ด เนี่ย